นี่ละมา
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ โอ้พระเอกเข้าครัว
บางบางมือบางแล้ว
เฮ้ย โอ้
ครับ สวัสดีครับ ขอสัมภาษณ์มันอีหยังครับนี่ ป้าเป็นตาแซ่บเลย
น้ำตกหมูครับน้ำตกหมู
หอม
ป้าน้ำตกหมูป้าสมปากเบิ่งข่อยชิมน้ำเนี่ย
หอมมากเลยอะ
ตักมาให้ข่อยแน่
<laughs> อ่าซิมซิมจ้ะ
โอ้ครับ ขอบคุณครับป้าเป็นตาแซ่บเลยเบิ่งดู
รอบหน้า
เบิ่งดูนี่ อืม อืมเยหอนมือพุ่นน่ะ
เอาคนเห็ดซิมนะ
อืม
ผมจิ้มจนอิ่มนะครับ
บอก
<laughs>
มันสมหมดเนาะ ต้องจำ
ส้มบ่
จักหยังจักเค็มบ่
ต้องจำผมเดี๋ยว
ส้มบ่
มันสมปะ
อืม
เป็นอะไรบ้าง
แซ่บพอดีพอดีล่ะ ครับเนาะเพราะว่าผมก็มักเผ็ดอยู่
ใหญ่
มันบ่เผ็ดบ่แซ่บแล้วครับ
สีสันจำแล้วสีสัน
อืม คุณน่ะ
ครับบรรยากาศในครัวกลางนะครับผม
คุณนายคุณนายอาชีเพิ่นบ่มักเผ็ด
มันจะเที่ยงแล้วย่าที่บ่หนึ่งเขาให้ โอ้ย
เอาเจ้าบ่
มากินข้าวเจ้านะครับเป็นข้าวเจ้านี่
โอ้ยใจอิ่มก็ว่าอยู่เนี่ยนี่แหละครับบ่ได้แม่นธรรมดาเลยครับ รูปบ่หล่อพ่อบ่รวย
เอาอีกแล้ว
โอ้ได้เสน่ห์เว้าให้เนาะได้ความเว้าให้เนาะช่างดำ
เอ อคำบอกจากมาตาไซ
มาแต่ใช้
เอามาแต่ใสกันว่า
คุยโทรศัพท์
เออ
นะครับบรรยากาศ
โทรศัพท์อยู่สายบ่นี่พระเอก โอ้โหพระเอกไม่ว่าง
เดี๋ยวหยุดก่อน
สายด่วนสายด่วน
สายด่วน เฮ็ดกับข้าวแซ่บได้สั่งสั่งพระเอก
อืมสีสันสวยมากเลยเนี่ย
นึ่งข้าวก่อนยังไม่นึ่งข้าว
น้ำตก หมูนะครับผม
แต่ว่าข้าวเจ้ามันมีอยู่ข้าวเจ้านะ
อ๋อยานึ่งข้าวนะ
นึ่งข้าวก่อน
นะครับหลังจาก
บ่เข้ามันเลย
นึ่งข้าวแล้วก็ตำถั่วนะครับตำถั่ว
อ่าตำถั่ว ถั่วชาวบ้านเข้ามาขายเมื่อเช้า
เออที่ย่าถือมานะปอ
ฝักใหญ่ใช่ฝักใหญ่มากมัดละสิบบาทมัดห้าแขนนี่
อืม สวยมากเลย
เมื่อคนติดตามเพจๆให้ยูทูบกินกันนะ
มันมีแหนลุงมีเหลา นี่ข้าวนะนึ่งเลยเด้อครับนี่ข้าวนะ ถ้าอยากกินนะ หนึ่งมื้อพร้อม
มากินทอดหมูอยู่ดิ
เออได้กินพอได้หอม หอมทอดหมูอะ
พักอันนั้นที่เอามาซื้ออยู่มันน่ะ
พักไงครับ
พักอีเถิม พักอีเถิมนะเอามาซื้อเรา
ไปยี่เสริม
อีเฉิมนะเออซื้อ
เอาแต่ผมไปบ่เปลี่ยนเลยบัด ไปยี่เหิม
นะ
ภาษาผู้ไทยป่ะ
ครับ
อ้าวภาษาพูดบ้าน
ภาษาไทยภาษาไทยเขาจะเอื่นอย่างวะพัก
ผักอะไร
ใช่แน่
ครับสวัสดีครับโอ้ตอนนี้ก็มี
เห็นปะ
อ๋อ
ก่อนที่จะมานะครับโอ้ย
สาระแหน่สาระแหน่
โอ้เป็นแซ่บเลยโอ้หนึ่งมื้อนะครับ
มักเสริมนะมันมักเสริมนะ
เออ หนึ่งมื้อครับไอ้ น้ำตก
แก้ว เออน้ำลายไหลแล้ว
น้ำตกหมู
สร้างใหญ่สร้างใหญ่
โอ้ยกดตัวไหนวะกดตัวนี้
อืม โอ้ถ่ายรูปก็เป็นมาเลย
โอ้
สร้างดำ
มีอัน
ธรรมดาเว้ยสร้างดำเนี่ย
โอ้ยผีมืดนี่เพิ่นบ่แม่นธรรมดานะครับ บ่แม่นธรรมดานะครับ กับข้าวก็
ใส่พวก
ขอบคุณฟ้าที่ทำให้เฮาได้พอกัน ขอบคุณสวรรค์ที่รู้ตนฉันในวันนี้ ใจบอกเคยฮักไผ ยังเฝ้ารอมาหลายปี เจ็บกี่ทีช้ำกี่ทีก็ยังรอเธอเสมอ อยากสิขอให้ได้บอกรักษาใจน้องได้บอกแค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋ย หากว่าฮักน้องคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลยอย่าทิ่มกันเหมือนเคย เด้ออ้าย ขอให้ฟ้าลิขิต ขีดให้เฮาไปด้วยกัน รวมสร้างฝันวันข้างหน้า ให้ฟ้าสดใส มอบความรักให้เพียงเธอจะไม่เผลอนอกใจ จะเหน็ดจะเหนื นื่อยแค่ไหน จับมือฉันไว้นะคนดี อยากสิขอให้ได้บอกรักษาใจน้องได้บอกแค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋ย หากว่าฮักน้องคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลยอย่าทิ้งกันเหมือนเคย เด้ออ้าย อยากสิขอให้ได้บอกรักษาใจน้องได้บอกแค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋ย หากว่าฮักน้องคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลยอย่าทิ้งกันเหมือนเคย เด้ออ้าย แค่สิ่งเดียวที่น้องขอ เด้ออ้าย
หมออยากจะบอกคุณชัยพลว่า คนรักของคุณอาจจะอยู่กับคุณได้ไม่นาน สิ่งที่จะช่วยต่อชีวิตเขาได้มีสิ่งเดียว คือกำลังใจ
อ้ายจ๋า น้องขอโทษอ้ายหลายหลายเด้อ ที่ผ่านมา น้องบ่เคยบอกอ้ายเลย ว่าน้องเป็นหยัง